เห็ดกันต่อเริ่มจากจุดสุดท้ายของคลิปแรก แล้วก็เราจะไปกันต่อจุดที่สองค่ะ เราไปเก็บไปเรื่อยๆค่ะ ลุยกันค่ะ คลิปสองต่อจากคลิปแรกค่ะ ต้อก็สิเก็บจากนี่เลยเนาะค่ะ ขึ้นไปทางเทิงค่ะ แต่ก็มีหนุ่มเก็บอยู่ข้างเทิงอยู่ใกล้ๆแล้วค่ะ เก็บโค้งวนมาหากันเนาะค่ะ มื้อนี้เอากระเป๋าใหญ่มา เพื่อได้หลายก็สิได้แบกออกป่าค่ะ เพราะว่ามันเป็นป่าลึกเนาะค่ะ ป่าใหญ่ค่ะทุกคน เก็บแล้วเราก็สิเทใส่ถุงไว้ตรงนี้เนาะค่ะ จุดแรกเราก็จะเทใส่ถุงไว้ แฟนต้อเก็บได้เก่งกว่าต้อจ้ะ ต้อมัวแต่เว้าโทรศัพท์ แต่ว่าต้อก็บ่ได้เฮ็ดภาพอิหยังมากมาย เทคนิคหยังมากมายเนาะค่ะ ถ่ายรวดเดียวจบนะคะ ถ้ามันมือบ่ไปซูนสต็อปเนาะค่ะ ถ้ามือบ่ไปซูนสต็อป ก็สิงวดเดียวจบ เอาเป็นคลิปๆไป ขอให้ทุกคนมีความสุขดูคลิปต่อไปเรื่อยๆเนาะจ้า ในการเก็บเห็ดก็สิพูดมากจักหน่อย มันจังคือหนังแหมจ้าพี่น้อง <laughs> มันต้องพูดทุกขั้นตอนเนาะจ้ะ อธิบายทุกขั้นตอน แล้วก็คุยกันไปทุกขั้นตอน ถ้าบ่ค่ำเกินไปหรือบ่เหนื่อยเกินไป ต้อก็สิแวะบ้านสวนเนาะค่ะ มื้อนี้เนาะ เพราะว่าต้อมาทางบ้านสวนค่ะ มาเส้นทางบ้านสวน ก็จะแวะพาทุกคนไปดูซุกินี่ฟักของต้อ ต้อบ่ได้มาโดนก็มีแต่ให้แฟนเก็บไปให้นะคะ มีแต่ให้แฟนเก็บไปให้ ต้อก็อยากไปดูคือกันว่า มันเป็นจั่งใด อยากเอาถ่ายลงคลิปให้ทุกๆคนดูค่ะ Om vi har tid idag, vi svänga hos mamma. Kolla grönsaker. อ๋อ ต้อเว้ากับแฟนค่ะ ถ้ามีเวลาก็สิแวะไปอันบ้านสวนไปเอาผักค่ะ พี่ค่ะทุกคน เต็มเลยค่ะ ที่ต้อให้พี่น้องเบิ่งแหละค่ะ มันยังเยอะมาก Vi det inte ren direkt, kanske kan fixa hemma också.
Ja, det får vi nog tvätta hemma, för detta går inte.
Vi kan göra hemma.
Jag bara rotfälla.
Förlora flera ställen i täcktoväg.
Ja?
Förlora flera ställen i täcktoväg.
Jag har teknik är FC har sagt till mig använda kokosmjöl, kokosolja. Göra mig inte komma nära. Så hon FC säger, som de plockar svamp säger också. Jag provar göra idag. ต่อคุยกับแฟนว่ามีน้องขนอนหนึ่ง มีน้องช่องหนึ่งเขาแนะนำต่อมาค่ะว่า ถ้าต่อแพ้ยากันยุงก็ให้เอาน้ำมันมะพร้าวนะคะ เอาน้ำมันมะพร้าว เอาน้ำมันมะพร้าวทาโตทา แล้วก็พวกแมลงมันสิบ่มาใกล้พะนะจ้ะ ต่อก็เลยทดลองเฮ็ดมามื้อนี้ แต่ว่ามื้อนี้มันถึงบ่เฮ็ดมันก็บ่มาใกล้จ้ะ มันนั่น มันฝนตกเนาะจ้ะ ต่อสิทดลองมื้อใดแดดแดดเนาะค่ะ ว่ามันสิได้ผลบ่ ถ้าได้ผลต่อก็สิแนะนำไปเรื่อยๆเนาะค่ะ ขอบคุณน้อง FC น้องอีกช่องหนึ่งที่แนะนำต่อมาเนาะจ้ะ ต่อขอบคุณหลายๆที่แนะนำมา เพราะว่าต่อเป็นภูมิแพ้แล้วก็ได้กลิ่นอีหยังแน่ต่อก็แพ้นะคะ จ้า มาเชย ฮัดเชย ลูกตัวคนแพ้มันก็จังซี่ล่ะ ถึงแพ้ถึงหอบนะคะ ต่อมีโรคประจำตัวหลายอย่าง แต่ก็บ่ถึงกับอันตรายเนาะค่ะ โรคประจำตัวของต่อมันมีแต่กำเนิดนะคะ ก็ไม่ถึงกับอันตรายค่ะ ก็เป็นโรคหอบโรคหืดตามภาษาคนเฮา คนอีสานบ้านเฮาค่ะ แพ้อากาศ แพ้กลิ่น ถ้าฮ้อนแน่ก็บ่ได้ก็หอบหืดนะคะ ก็เป็นโรคเลือดจางก็ตามกรรมพันธุ์เนาะจ้ะ ถึงแบบว่า วินง่าย ลุกขึ้นสิก็วินมงมง มันก็เป็นตามกรรมพันธุ์ ต่อก็ไปหาหมออยู่เรื่อยเนาะค่ะ ตรงนี้ค่ะ แตกอะ เอาไว้ คันแตกอะ ต่อเป็นคนบ่ค่อยอนุรักษ์ปานใดเด้พี่น้อง อย่าว่ากันเด้อค่ะ สิ่งไหนที่ทำบ่เป็นว่าเห็นแก่ตัวค่ะ อาชีพของเรา Vi kan ligga i påse. Jag har mycket påse här. ICA Konsum påse. För, hä? ICA Konsum påse.
สิพากันเทเห็ดไว้นี่ก่อนจ้ะ นี่ก็บ่ไกลจากทางขึ้นมา แต่แบบว่ามันก็สิได้แบกข้ามเขาอยู่ดีนะคะ ตรงนี้มันสิไปจักสามเขาพู้นล่ะพี่น้อง ขึ้นเขา บัดขากลับเนี่ย บัดตอนลงไป บัดเก็บไปเก็บนะ มันเก็บง่ายอยู่ดอก มันลงเขาไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ ลงไปเรื่อยๆ มันกลับคืนมานะพี่น้อง มันละเป็นหลายเขาขึ้นมา มันเป็นชั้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 นไหมคะ มันเป็นชั้นเขา โอเคเนาะค่ะ เราจะไปทำความสะอาดที่บ้านอีกทีหนึ่งเนาะค่ะ เราก็จะเทไว้ตรงนี้ก่อนนะคะทุกคน เทไว้ตรงนี้ก่อน นี่คือการหาเห็ดเนาะค่ะ นี่คือการหาเห็ดของเรา เราก็จะย้ายเห็ดไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ ย้ายเห็ดไปนำสายทาง เอาเห็ดไว้ตรงนี้ก่อนเนาะค่ะ ไปต่อค่ะ แฟนต่อจะไปมุมโน้น <laughs> ไฮไฮอะเก่ง แฟนต่อสิไปมุมทางพุ้นค่ะ มุมทางพุ้นนะจ๊ะ ส่วนต่อก็สิลงไปทางนี้เนาะค่ะ ลงไปทางนี้ คลิปนี้ท้ายคลิป ต่อบ่ฮู้ว่าสิได้หลายปานใดเนาะจ้ะ เพราะว่าต่อได้เทเห็ดไว้แล้วเนาะค่ะ ก็ลุ้นกันไป เก็บนำกันไปเรื่อยๆ เนาะค่ะ พุ้นค่ะ ก็มีไปเรื่อยๆ อยู่ กะบ่หนาก็มีแต่ละดอกสองดอกไปเรื่อยๆ ดูเนาะจ้ะ กลุ่มใดหนาก็สิหนา กลุ่มใดบ่หนาก็เก็บไปเรื่อยๆ เห็ดมันเห็นง่ายค่ะ ยิ่งเพิ่นตัดป่าจั่งซี้ก็ยิ่งเห็นง่าย โอ้ย ขาด ป่านี่ต่อสิบ่อยู่ไกลกับแฟนเนาะจ้ะ เราก็สิไปกันเรื่อยๆ ก็สิมีช่วงหนึ่งสิแยกกันเลย สิมีช่วงหนึ่งสิแยกกันเลยเนาะจ้ะ ต่อก็สิไปจุดของต่อ เพิ่นก็สิไปจุดของเพิ่น ช่วงไกลจากป่าออกไปค่ะ ตอนนี้ก็สิไปนำกันเรื่อยๆ ลองๆ ต่อก็สิไปนำทางรถไถสิไปเรื่อยๆ นี่ก็ลงเขาอีกลูกหนึ่งแล้วเนาะค่ะ สิข้ามลงไปทางพุ้นก็สิเป็นเขาที่สองอีกค่ะ เอากลุ่มนี้ก่อนเนาะ เอากลุ่มนี้ก่อนจ้ะ เอากลุ่มนี้ก่อน เห็ดจั่งซี้มันหนักแฮง ก็สิไปจัดการทำความสะอาดที่บ้าน มื้อนี้ก็บ่ขายเนาะค่ะ มื้อนี้ขายบ่ได้ มันเปียก ทางร้านเพิ่นบ่รับซื้อแน่นอนค่ะ มันเปียก ทางร้านเพิ่นให้เอาหนังสือพิมพ์ผึ่งไว้ก่อนจ้ะ เอาหนังสือพิมพ์มาฮองแล้วก็ให้มันแห้งกว่านี้เนาะจ้ะ ฮองก้นไว้เพิ่นว่า แต่ต่อก็มีกระจาดที่เป็นฮู แล้วก็ต่อก็สิผึ่งไว้ทางหน้าบ้านคือที่ทุกคนเห็นล่ะค่ะ ผึ่งไว้แค่นั้นก็แห้งแล้วค่ะ ลมเป่าก็แห้งแล้ว ถ้าแห้งหลายเฮาก็ขาดทุนเนาะค่ะทุกคน ขาดทุนการเข้าป่าหาเห็ดแบกออกมา ก็ให้มันพอหมาดๆ คันแห้งหลาย คันมื้อใดลมหลายต่อก็สิเอาผ้าคลุมไว้ ก็เก็บม่วนอยู่คือเก่าล่ะค่ะ เก็บม่วนๆ โตก็ม่วนเนาะ เข้าป่าเนาะ ต่อเห็นสาวแหล่เพิ่นไปเก็บเห็ดอันปีกนกแหมจ้า ต่อก็บ่เคยกินจักเทื่อดอกจ้า เห็ดปีกนกเนาะพี่น้อง แต่เพิ่นว่าเนาะจ้า เพิ่นว่ามันสิหอม มันสิหอมคือเห็ด คือเห็ดอะไรของคนจีนนะคะ ที่เพิ่นเอาใส่แกงจืดแกงอีหยังเนี่ย เห็ดอีหยังก่อ ต่อก็จำบ่ได้เนาะค่ะ คือของคนจีนน่ะแหม เพิ่นว่ามันสิหอมจั่งซั้นค่ะ ต่อก็บ่ทันได้เห็นจักเทื่ออยู่ปีนี้จ้ะ ทันได้เห็นจักเทื่อ แถวต่อมันสิบ่ค่อยมีเนาะจ้ะ เห็ด มันสิมีอยู่ป่าหนึ่ง ที่ป่าที่ต่อเคยไปเก็บมาแล้ว ที่ไปหลายๆ ที่เป็นพืชน่ะ กับอันสามีนะคะ ที่ป่าแผ่นดินทะลุนะคะ ป่านั่นล่ะค่ะสิมี แต่ว่าไปต่อทันได้กลับไปอีกอยู่ ทันมีต่อสิเก็บมาตากแห้งอยู่เนาะค่ะ เก็บมาตากแห้งลองเบิ่ง หนาวหนาว ลมวอยๆ หนาวแท้จ้ะ มีอยู่ Kall, sa jag. Den här en kopp här som brukar plocka. Jag sa jag kall. Det regnar. หนาวค่ะ แต่ต่อสิเก็บไปฮอดสุดหรือบ่สุดดอกมื้อเนี่ย เก็บได้ส่ำใดก็เอาเนาะค่ะทุกคนค่ะ ก็ต่อก็ว่าจั่งซี้ล่ะ จนต่อเห็นหลาย ต่อก็อยากได้หลาย ไหนๆ ก็มาแล้ว เก็บไปเพลินๆ วันนี้ก็จะเศร้าๆ หน่อย เหงาๆ หน่อยค่ะ เพราะว่าอากาศมันเย็น อากาศเย็นแล้วก็เข้ามาในป่าก็ผิดหวังนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเพิ่นตัดต้นไม้นะคะ ผิดหวังนิดหน่อย ไม่นิดหน่อยแล้วค่ะ ผิดหวังเยอะเลยค่ะ แต่ดีอย่างหนึ่ง มีคนมาเก็บก่อนค่ะ ต่อกับแฟนแยกกันแล้วค่ะ แยกไปคนละฝั่งแล้วเนาะค่ะ บัดเนี่ย ไปในทางที่ตัวเองถนัดเนาะค่ะ นี่ค่ะ ก็มีเยอะอยู่ค่ะ มาถึงจุดแล้วค่ะ จุดหนึ่ง ต่างคนต่างแยกเนาะค่ะ กับแฟนต่อ เราแยกกันหา ช่วยกันทำมาหากินค่ะ เพราะว่าเราไม่ใช่ครอบครัวที่ร่ำรวยนะคะทุกคน ที่สิแบบว่าบ่ดิ้นรนมันบ่ได้ค่ะ สิกินแต่เงินเดือนต่อก็บ่ไหวเนาะค่ะ กินแต่เงินเดือนมันก็บ่มีเก็บ ค่าใช้จ่ายอยู่นี่ ค่าครองชีพอยู่นี่แพงมากค่ะทุกคน บ่แตกต่างกับเมืองไทยเฮาเลยค่ะ ค่าครองชีพแพงมาก ทุกวันนี้ก็ เงินเดือนถ้าบ่เก็บ ถ้าเบิดหน้าเห็ดเนาะจ้า เงินเดือนก็ได้ใช้จ่ายแต่แค่เดือนชนเดือนนะคะทุกคนค่ะ เดือนชนเดือน ถ้าต่อสิมีเงินเก็บแน่ ต่อก็มาเอาช่วงเก็บเห็ดนี่แหละค่ะ มาเอาช่วงเก็บเห็ด สิได้เก็บเงินเดือนอยู่จักหน่อยนะคะ ก็บ่ถึงกับ 100 เปอร์เซ็นต์เนาะค่ะ ได้เก็บเงินเดือน แล้วก็เอาเงินตรงนี้ใช้จ่ายเนาะค่ะ ก็สิเป็นช่วงนี้สิเป็นช่วงพิเศษของต่อกับแฟนค่ะ สิได้เก็บเงินเดือนกัน เฮาก็สิได้มีเงินเก็บค่ะ มันอยู่ใต้นี่มันก็ขาด ขาดก็ปล่อยมัน มันจะขาดก็ขาดไป นี่จ้ะ แนวใดทำได้เฮาก็ทำไปเนาะค่ะพี่น้อง หาชีวิตไม่สิ้นก็ดิ้นต่อไป นั่งลีลากลีเลียปานหลกกล้าล่ะค่ะ <laughs> ปานว่าหลกกล้าค่ะ ตะกี้ต้อก็บ่ได้ลีลากลีเลียสิล่ะ ต้อก้มคือจั่งดำนาแหมค่ะ แต่พอมาเฮ็ดจุดตรงนี้ต้อต้องย่างคลานเข่าเลย เพราะว่าอยากได้ภาพที่สวยงามเนาะค่ะ อยากได้ภาพที่สวยงามออกมา อยากเป็นยูทูบเบอร์ <laughs> ช่วยสนับสนุนต้อแหน่เด้อจ้า ทุกๆ คนค่ะ ช่วยสนับสนุนเป็นกำลังใจให้ต้อหน่อยค่ะ มา ทีนี้ตัดขากันค่ะ แต่กลุ่มหนึ่งก็ตรงนู้น กองไว้ก่อนนะคะ ตัดขาไปเรื่อยๆ ค่ะ โอ้ย มันสกปรกอยู่นะจ้าพี่น้อง อย่าว่ากันเด้อจ้า เพราะว่าแต่มือต้อก็สกปรกเบิ่งแหน่ มันฝนตกค่ะ มานั่งปัดอยู่บ่ได้ค่ะ เราต้องไปทำที่บ้าน ตัดขาเห็ดไปเรื่อยๆ กับต้อจ้า มาเจอกับแฟนค่ะ ต้อเคยมาเอากลุ่มนี้กลุ่มใหญ่เพิ่นเลย เพิ่นมาดักต้อก่อน เราก็เลยปล่อยเพิ่นเอาค่ะ ต้อสิไปทางอื่น กลุ่มนี้กลุ่มใหญ่ค่ะ ปีกายต้อมาเอาแบบเหลืองเต็มเลย ต้อพาย่างลงเขาไปหม่องนี้ค่ะ แต่เก่ามันสิหลาย ปีนี้บางจุดบ่มีเลยค่ะทุกคน เห็นแล้วค่ะทางพุ้น บางจุดบ่มีเลย ธรรมดาตรงนี้มันสิเหลืองเต็มไปเบิดเลย แต่บ่เห็นหลายค่ะ ปีนี้ป่านี่น้อยมาก น้อยสุดๆ เลยค่ะ ก็มีอยู่ค่ะ นี่แล้วก็ทางพุ้น แล้วก็มานี่นำค่ะ มานี่นำ แทนที่เห็ดสิดอกใหญ่แล้วจ้ะ แต่ว่ารู้สึกว่าเขาสิบ่ทันได้ออกเต็มที่ อู้ค่ะ อู้ ต่อเหยียบบ่น้อ ต่อบ่เห็น ต่อ อู้ มันหลายอยู่ค่ะ มันพี้ไปพี้นำ มันเห็ดบ่ทันได้ออกค่ะ เห็ดกำลังอันนั้นอยู่ เดือนกันยา เดือนกันยาสิบานเต็มที่ สิเยอะมาก สิเข้าหน้าหนาวเนาะจ้ะ คือแบบว่าเห็ดรุ่นสุดท้าย รุ่นสุดท้ายคือเดือนกันยา มันก็สิออกมานะคะ ใต้หญ้าสิเนาะค่ะ นี่มันออกอยู่ มันทันได้ออกให้เห็นค่ะ แต่ว่ามันบ่ทัน มันคือบ่มีปะนะ แท้ๆ เห็ดมันกำลังดอกย่อยอยู่ ป่านี่มันออกหล้าเนาะค่ะ มันออกหล้า จริงๆ มัน ปีนี้เห็ดออกหล้าค่ะ จริงๆ มันออกแล้วค่ะ คุณต้อยไปเอาทางนั้นนำก่อน คันอยู่ใต้ฮ่มไม้จังซี่มันสิกรอบอยู่จ้ะ เดินไปเอากลุ่มนี้กับต้อจ้ะ เดินไปเอากลุ่มนี้กับต้อ นี่แหละค่ะ เส้นทางที่ทางรถไถที่เพิ่นบ่เหยียบย่ำเนาะค่ะ มันก็สิงามอยู่ค่ะ งามอยู่ค่ะ โอ้ สวยค่ะ สวย คลิปนี้คลิปที่ 2 ค่ะ คลิปที่ 2 ป่าปู่ค่ะ ต้อก็สิจบไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้า เป็นกำลังใจให้ต้อแหน่เด้อค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ต้อ เป็นกำลังใจให้ต้อ ได้หาคลิปดีๆ ให้ทุกท่านดูเนาะค่ะ คลิปนี้ก็ได้หลายเติบอยู่เนาะค่ะ คลิปนี้ แต่บ่ได้เห็นของแฟนต้อนะจ๊ะ ต้อก็สิให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าของแฟนต้อก็สิบ่ได้เบิ่งนำเนาะจ้า ก็เฉลี่ยรวมกันก็สิได้เป็นถังอยู่เนาะค่ะ สองคน คลิป 2 นะคะ เพราะต้อก็บ่ได้เฮ็ดยาวเกินนี่เนาะค่ะ เกิน 20 กว่านาทีนะคะทุกคน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต้อแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ ลุยกันต่อคลิป 3 ค่ะ ดูกันรัวๆ นะคะ ต่อกันทุกวันค่ะ ดูกันรัวๆ วันละสองคลิปค่ะ นี่ค่ะของต้อก็จะได้ประมาณนี้ค่ะทุกคน ได้ประมาณนี้ก็เลยครึ่งถังขึ้นมาอยู่เนาะเลยหน่อยนึง ของแฟนต้อก็ได้อยู่ประมาณเท่าๆกันค่ะรวมกันก็จะได้ถังหนึ่งของคลิป2นะคะทุกคนค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ